เป็นโปรแกรมเมอร์ อายุยี่สิบอ่ะ
ผมอยากเป็นเกมเมอร์ครับอยากติดเกม
อยากเป็นเกมเมอร์หรือเป็นโปรแกรมเมอร์
เกมเมอร์เกมเมอร์ครับ
เกมเมอร์ โอ้โห
อยากเป็นนักจับหัวครับ
อยากเป็นนักจับวัว
เป็นเกมเมอร์ครับ เติมวันละพัน
เป็น เป็นเกม เป็นเกมเมอร์
แฮกเกอร์
แฮกเกอร์ แฮกเกอร์ ได้วันละพันเหรอ
นักทำอาหาร
นักทำอาหาร
ข้อมูล
เป็นคุณหมอ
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 เด็กเลี้ยงวัว
เด็กเลี้ยงวัวอีไม่เป็นเจ้าของเลยล่ะ อ่ะวรายุทธจะเป็นอะไรคะ ฮะ
ถ่ายหนัง
อยากเป็นนักถ่ายหนัง ผู้กำกับเหรอคะ
เป็นพนักงานบริษัท
เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
เป็นคุณครูสอนวิชาภาษาอังกฤษ
เป็นคุณครูสอนวิชาภาษาอังกฤษ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นอะไรเลยก็ไม่มีตังค์สิคะ ผ่านก่อนลั่นเป็นอะไร
เป็นนักขายหมาก นักกีอ่ะนักกีฬาทีมชาติ
นักกีฬาทีมชาติ โอ้โห
ค้าขาย
หรืออยากเป็นค้าขาย เป็นนักธุรกิจหญิง
เป็น เป็นอะไรดีวะ
ว้ายังคิดไม่ออก
ดีเจโอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่ นักแข่งรถ
นักแข่งรถ
ทหาร ทหารขอเหรอ
เป็นทหารของอัลเลาะห์โอเค เป็นทหารของชาติก่อนเนาะ